ชาวต่างชาติก็ มาร่วมพิธีด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็เยอะนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศด้านในนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศ ต๊อบก็อาจจะเดินเก็บภาพก่อนนะครับผมนะก่อนที่จะ เดิน บนนะครับนี่ครับผม นี่ครับ ช่วงนี้ก็ เย็นสบายนะครับผม นะครับ ประชาชนก็มานั่ง คนที่ เดินรอบ ครบรอบแล้วเขาก็อาจจะมานั่งนะครับผมมานั่งพักผ่อนก่อนนะครับผมนะ นี่ครับ
ผู้ที่สวมแมสเนาะไปถึงปุ๊บนะลุกพอเข้าจุดปุ๊บนะเราก็ถอดแมสนะครับ
นี่นะครับผมโอ้โหคิวยาวแล้วครับตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่ หน้าจุดคัดกรองกันนะครับผมนะแต่ว่ายังใช้เวลาอยู่นะครับ
ขวดนะครับ
ต้องเตรียมบัตรประชาชนนะครับผมนะแล้วก็ บัตรประจำตัวหรือว่าพาสปอร์ตนะครับผมนะก็สามารถมาสแกนเข้าได้นะครับผม นะครับ คนเยอะมากเลยครับผม อันนี้เขาก็จัดเป็น4แถวนะครับผมนะ ก็ยังช้าอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันด้านในนะครับ นี่ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาด้านใน สนามหลวงแล้วนะครับผมนะ นี่ครับบรรยากาศด้านในนะครับผม ก็จะมี ประชาชนนะครับผมมา กราบไหว้ขอพรนะครับผมนะพระบรมสารีริกธาตุนะครับ นี่ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น ลานหญ้าเทียมนะครับผมก็สามารถ มานั่ง เล่นแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับผมตรงจุดนี้นะครับครับผม นะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามานะครับผมก็เตรียมพาสปอร์ตหรือว่า บัตรประจำตัวนะครับผมเนาะมาแสดงตัวตนนะครับ อันนี้ครับโอ้โหบรรยากาศตรงนี้ก็จะมี ผู้คนนะครับผมมาถ่ายรูปกันนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราเริ่มอัปเดตภายในสนามหลวงกันนะครับผมเนาะ นี่ครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีการบินโดรนหรือเปล่านะครับผม น่าจะมีการบินโดรนนะครับวันนี้นะครับ บินโดรนเฉลิมพระเกียรตินะครับผม นี่ครับ ป๊าดโธ่ นี่ทุกคน บรรยากาศตอนเย็นๆ นะครับผมนะ เวลา 6 โมงกว่าๆ นะครับ 6 โมงครึ่งนะครับผม นี่ครับ ประชาชนมากันเยอะจริงๆ นะครับผมนะ เพราะว่าส่วนมากเขาก็รอเลิกงานนะครับผมนะ บางคนก็เลิกงานดึกก็มีนะครับผม บางคนก็เลิก 5 โมง 6 โมงก็รีบมานะครับผมนะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นอากาศดีๆ นะครับผม นี่ครับ โอ้ พี่น้อง นี่นะครับผม โอ้โห ชาวต่างชาติก็มาร่วมพิธีด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็เยอะนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศด้านในนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศ ต้อมก็อาจจะเดินเก็บภาพก่อนนะครับผมนะ ก่อนที่จะเดินวนนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ช่วงนี้ก็เย็นสบายนะครับผม นะครับ ประชาชนก็มานั่ง คนที่เดินรอบครบรอบแล้วเขาก็อาจจะมานั่งนะครับผม มานั่งพักผ่อนก่อนนะครับผมนะ นี่ครับ ต้อมก็ได้มาสองครั้งแล้วนะครับผมนะ ประเทศไทยเขาก็อัญเชิญมาตามที่ต้อมได้เห็นนี่ก็สองครั้งนะครับผมนะ ต้อมก็มาทั้งสองนะครับผม นี่ครับ
ไม่ได้เจอพระเพื่อนกัน
โอ้โหนะครับผม ว่าทุกคนเดี๋ยวเราเดิน รอบๆนะครับผมนะ นี่ครับ ก็เดินบนนะครับผมนะ น่าจะ3 รอบนะครับผม นี่ครับ ภาพวิดีโออาจจะไม่สวยนะครับผมเพราะว่า จะมีแสงไฟส่องนะครับผมนะ ก็จะไม่สวยนะครับผม วันนี้ก็ คึกคักนะครับผมนะวันแรกนะครับผม นี่ครับ พอวนเสร็จแล้วนะครับผมนะ พอวนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาดอกบัวแล้วครับผม จะเป็นดอกบัวแบบนี้นะครับผมนะ นี่ครับ ก็เอาไปวางตรงจุดนี้นะครับผมนะแต่ละจุดนะครับก็จะมีนะครับผมนะ วันนี้ ก็จะมีขบวนเสด็จนะครับผมนะ วันนี้ก็จะมีขบวนเสด็จนะครับผม นี่ครับบรรยากาศด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่วางดอกบัวนะครับผม นี่ครับผมนะ จุดที่วางดอกบัวนะครับ สาวฝรั่งนะครับ ต้อมเห็น2 วันนะครับผมนะ เขาก็มาทั้ง2 วันเลยนะครับ นี่ครับผม ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสวนแสงนะครับผมนะ ตรงจุดนี้นะครับผม ก็จะเป็นสวนแสงนะครับโอ้โหผู้คนนี่มาต่อคิวถ่ายรูปกันนะครับผมนะ
นิชาจะถ่ายไหม นั่นตัดไปเลย ไป ถ่ายสองลูก
นี่ครับ ผู้คนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับผมนะ นี่ครับบางคนก็เข้ามาด้านในบางคนก็ ไปนั่งรอรับเสด็จนะครับผมนะอยู่ด้านนอกนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ ด้านในนะครับผม ปีนี้ต้อมก็มาตอนกลางคืนนะครับ <laughs> ปกติต้อมมาตอนกลางวันนะครับผมนะ วันนี้มีบินโดรนหรือเปล่า วันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ต้อมก็จะเดิน3รอบแล้วก็จะออกไปด้านนอกนะครับผม
ตรงนี้แหละข้างหน้า
โอ้โห ต้อมก็ไล่รอบหนึ่งนะครับ เดินได้รอบหนึ่งนะครับผม คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับผม สุดจริงๆนะครับ วันนี้ ก็จะจัดยาวไปนะครับผมนะ 72 วันหรือว่า 73 วันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แต่ว่า จัดนานนะครับผมนะ ใครที่ไม่ได้มาวันแรกนะครับผมก็มาวันต่อๆไปก็ได้นะครับผมนะ นี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนก็มากันเยอะนะครับผมวันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีนก็มากันเยอะนะครับ นี่ครับแต่ละจุดก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับผมนะให้ ความ ปลอดภัยนะครับผม นี่ครับ ภาพอาจจะไม่ ชัดสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าแสงไฟนะครับผมนะ แสงไฟมันส่องนะครับผม นี่ครับ โอ้โหยิ่งค่ำก็ยิ่งเยอะนะครับผม นี่ครับ
ไม่ใช่ทีมังกรทีมังกรแค่รอย
นี่ครับ ทุกคน ยิ่งค่ำก็ยิ่งเยอะนะครับผม นี่ครับ นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับผมนะ ก็เอาดอกบัวนะครับผมไปวางนะครับผมนะ นะครับ ก็จะวางอยู่ตรงนี้นะครับผม